กฎเกณฑ์ใหม่ในการสร้างรายได้จากโฆษณาในคลิป Reels จะต้องมีจำนวนชั่วโมงรับชมจำนวนชั่วโมงการดู หกหมื่น นาที สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ มิ้นก็จะมาพูดถึงเรื่องกฎเกณฑ์ใหม่นะคะ ในการเปิดสร้างรายได้จากโฆษณาในคลิป Reels ซึ่งมิ้นเห็นหลายๆช่องนะคะ ทุกคนที่ออกมาพูดว่ากฎเกณฑ์ในการสร้างรายได้จากโฆษณาในคลิป Reels นั้น ต้องมีจำนวนการรับชมคลิป หกหมื่น นาทีขึ้นไป จริงๆแล้วนะคะ ทุกคนมิ้นได้เข้าไปดูหลังบ้านนะคะ ดูศึกษาตรงหลังบ้านตรงเมตานะคะ จริงๆข้อกำหนดนโยบายของเขานะคะ ทุกคนเดี๋ยวมิ้นจะขออนุญาตอ่านเป็นข้อๆเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้เข้าใจนะคะว่าจริงๆแล้วกฎเกณฑ์นะคะของเขานั้นก็คือหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนก็คือจะต้องมีอาอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะคะทุกคนและคลิปคลิปนั้นจะต้องเป็นคลิปต้นฉบับ นะคะ โปรไฟล์ส่วนตัวเนี่ยจะต้องเปิดเป็นโหมดมืออาชีพนะคะ หรือนะคะถ้าเป็นเพจก็ต้องเป็นเพจที่ในรูปแบบใหม่นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ทุกคนซึ่งหลายๆคนยังเข้าใจผิดอยู่นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะขออนุญาตอ่านนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะได้เข้าใจง่ายแล้วก็เพื่อที่จะไม่ผิดพลาดนะคะ นั่นก็คือจะต้องได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมโปรแกรมนะคะ หรือนะคะใช้งานผ่านโฆษณาในสตรีมอยู่แล้วนะคะ ซึ่งบางคนนะคะ ทุกคนก็ผ่านโฆษณาในคลิป Reels ก่อนถึงจะผ่านโฆษณาในสตรีมนะคะ แต่ว่าบางคนก็ผ่านโฆษณาในสตรีมก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะได้รับคำเชิญจากโฆษณาในคลิป Reels ทีหลังนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะทุกคนก็คือว่าทาง Facebook เขาจะส่งคำเชิญมาให้เรานะคะ ไม่ใช่จำนวนการดูจำนวนการรับชม หกหมื่น นาทีอย่างที่เข้าใจกันนะคะ ยังไงมิ้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนผ่านกฎผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ได้เร็วๆค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ